เลยนะคะเพราะว่าค่า training หัวละประมาณ 50,000 เพราะฉะนั้นในยุคสมองไหลยุคที่เงินทุนเฟื่องฟูเนี่ย สมองไหลเนี่ยพวกเงินทุนเนี่ยก็จะซื้อเจ้าหน้าที่สินเชื่อจากแบงก์กรุงเทพออกไปซึ่งในกลุ่มนั้นมีดิฉันด้วยดิฉันไม่ได้เห็นแก่เงินนะคะแต่บริษัทนี้ให้เยอะฉันไปเยอะฉันก็ไปเรื่อยๆตามบริษัทให้อะค่ะ ดิฉันแค่ทดสอบความสามารถตัวเองว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ฉันก็ไปไกลได้ประมาณ2 ปีหลังจากที่ออกมาจากแบงค์นะคะแล้วก็ คือสุดท้ายก่อนที่จะเลิกตัดสินใจเลิกทำงานแล้วทราบว่าเป็นมะเร็งเนี่ยซึ่งมันมี warning sign คือการท้องผูกท้องเสียสลับกันซึ่งมันห่างๆดิฉันก็ทราบแต่ว่าความไม่ใส่ใจนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นเพราะตลอดชีวิตไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยเจ็บป่วยยกเว้นเรื่องนี้เรื่องเดียว เสร็จแล้วดิฉันก็คือตำแหน่งคือช่วงที่ดิฉันเจ็บหนักเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันจะมีแบงค์ใหม่ที่ได้ license อยู่6แบงค์ในช่วงปี 40 ซึ่ง1ใน3เนี่ยรับมาแล้วก็จะมีกลุ่มอินเตอร์ไทยซึ่งสำนักงานใหญ่ต้องอยู่เชียงใหม่กลุ่ม JF สำนักงานใหญ่ต้องอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็กลุ่ม MBK สำนักงานใหญ่ต้องอยู่ที่ โคราชนะคะดิฉันอยู่ในกลุ่มของธนาคารราชสีมาหรือโคราชซึ่งตอนนั้นฉันนั่งเขียนโปรเจกต์อยู่ที่ MBK 10 ชั้น 18 ถ้าแบงค์สามารถเปิดได้ดิฉันก็จะเป็นผู้บริหารชุดแรกรุ่นแรกของแบงค์นั้น แต่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็วิกฤตเศรษฐกิจในช่วงปี 40 นะคะทำให้ คุณบันเทิง ก็เลยไปต่อรองกับแบงค์ชาติว่าคือมันมีเงื่อนไขอันหนึ่งอะค่ะการกระจายหุ้นต้องกระจายหุ้นก่อนที่จะเปิดแบงค์ซึ่ง ปี 40 แย่มากใช่ไหมคะลดค่าเงินบาทด้วยคุณบันเทิงก็เลยคืน license ไป พอคืน license โอเคเราก็แยกย้ายกันพอเราแยกย้ายกันไปปั๊บดิฉันก็ไปเที่ยวอิตาลีนี่แหละทำให้ดิฉันพลาดงานหลายๆอย่างแต่ก็ทำให้ฉันมีชีวิตต่อ ดิฉันก็นายว่าที่ MD ก็ไปดิฉันก็ไปอิตาลี15 วันพอดิฉันกลับจากอิตาลีปั๊บนายดิฉันซึ่งเป็นว่าที่ MD ก็จะไปฟิจิพอแกกลับจากฟิจิมาปั๊บแกก็ไปเป็นผู้จัดการ ไม่ใช่ไปเป็นเลขาธิการกบข.นะคะแล้วพอกลับมาปั๊บแกก็เรียกดิฉัน นี่ระหว่างนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยดิฉันจะถูกจีบจากลูกค้าให้ไปเป็นผู้บริหารบริษัทของเขาซึ่งดิฉันปฏิเสธตลอดแต่วันนั้นฉันกลับมาเห็นว่างงานไม่มีอะไรจังหวะที่สวนพี่นพพรเรืองสกุลนะคะ ดิฉันก็เลยรับปากดิฉันไปนั่งบริหารงานอยู่ที่บริษัทแถว โอเรียนเต็ลนะคะอยู่สักประมาณสักเกือบเดือนพี่นพพรก็โทรมาบอกว่าอ้อย พี่อยู่กบข.เนี่ยอ้อยมานะดิฉันบอกโอ้พี่ไม่ได้หรอกพี่ดิฉันไม่ได้โง่นะคะที่ไม่ไป เพราะดิฉันเป็นคนที่รับผิดชอบดิฉันรับปากเขาแล้วก็เปิดตัวดิฉันอย่างอลังการทำห้องทำผับให้ดิฉันก็คงไม่สามารถที่จะ ทำลายเขาได้ดิฉันก็บอกโอเคดิฉันไม่สามารถไปได้เพราะเพิ่งเริ่มงานประมาณ1 เดือนพี่ก็บอกไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นอ้อยทำไปก่อนแล้วอีกสักพักหนึ่งพี่ต้องการอ้อยอีกครั้งหนึ่งเราก็โอเค ดิฉันก็โอเคไปซึ่งดิฉันไม่รู้เลยไม่ได้ถามด้วยว่าตำแหน่งอันนั้นคือตำแหน่งอะไร มารู้ทีหลังตอนที่ มี meeting กันที่บ้านพี่นพพร ก็นั่งคุยกับกลุ่มที่อยู่กลุ่มแบงค์ใหม่อ่ะพี่นพพรก็เอาไปกบขหมดเลยนะคะก็มีตกหล่นดิฉัน เสร็จแล้วก็ไปนั่งคุยกันดิฉันก็บอกว่าเนี่ยไม่ได้มาบอกว่าพี่นพพรก็โทรบอกแล้วล่ะพี่ไม่ได้ไป พี่นพพรบอกไม่เป็นไรให้คุณตุ๊กไปแทน เด็กก็อึ้งกันหมด เพราะว่าเก้าอี้ตัวนั้นก็คือผู้อำนวยการฝ่ายการลงทุนกบขค่ะ แต่ไม่เป็นไร ดิฉันรักษาชีวิตเพราะที่ท่านอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นกบข ยังอาศัยอยู่ที่กรมบัญชีกลางนะคะต้องทำงานหนักมากเพราะเป็นยุคลุกเริ่มและฉันกำลังเป็นมะเร็งมะเร็งเริ่มแสดงอาการถ้าไล่ผู้หญิงบ้างานอย่างดิฉันเนี่ยก็คงจะ